สวัสดีครับ พบกับ Hidden Ayutthaya นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดศรีโพธิ์ นะครับ ซึ่งวัดศรีโพธิ์แห่งเนี้ยมีเรื่องที่น่าสนใจ จุดที่เอ่อทำให้เกิดความน่าสนใจของวัดศรีโพธิ์ที่ขึ้นมานะครับ เกิดจากการที่ผมได้ อ่านพระราชพงศาวดาร นะครับ วัดศรีโพธิ์เนี่ยปรากฏในพระราชพงศาวดารครั้งแรกเนี่ยก็คือเมื่อตอนที่ใกล้ๆที่จะเสียกรุงแล้วนะครับ คือเขาบอกว่าเป็นวัดที่พม่าได้เข้ามาตั้งค่าย ก็ทางฝ่ายอยุธยาเนี่ยก็ได้มีการเอาปืนใหญ่มาตั้งแล้วก็ยิง ยิงค่ายพม่าที่วัดศรีโพธิ์นี้นะครับ แต่ความน่าสนใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง ความเป็นค่ายพม่า หรือว่าเรื่องสงครามครั้งเสียกรุงเพียงอย่างเดียว วัดศรีโพธิ์แห่งนี้นะครับ มีการค้นพบจารึกครับ ซึ่งเขาเรียกกันว่าจารึกวัดศรีโพธิ์ และที่สำคัญเนี่ยจารึกวัดศรีโพธิ์เนี่ย เป็นหลักฐานชั้นต้นที่เล่าถึงการสถาปนาวัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีการบ่งบอกชื่อวัดที่แตกต่างจากปัจจุบันด้วย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ดูข้างในวัดกัน
วัดศรีโพธิ์นี้นะครับเป็นวัดที่อยู่ลึกเข้ามาในคลองสระบัวนะครับ จะตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของคลองซึ่งเป็นพื้นที่ของทุ่งขวัญ
ครับและตรงข้างหลังผมนี่ก็คือคลองสระบัวนะครับคลองสระบัวเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงแยกคลองเมืองทางด้านทิศเหนือของอยุธยา ตรงแยกเนี่ยตรงแยกของคลองเมืองเนี่ยก็จะเป็นจุดของวัดหน้าพระเมรุ นะครับ แล้วมันก็จะไหล ตรงขึ้นมาทางเหนือนะครับคลองสระบัวเนี่ยถือเป็นคลองประวัติศาสตร์ เป็นเส้นทางที่พระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณเนี่ยจะใช้สัญจรขึ้นมา เมื่อเอ่อถ้าไปพะเนียดอย่างเงี้ยฮะก็จะจะเสด็จทางชลมารคมาที่คลองสระบัวแห่งนี้ แล้วก็ขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็เป็นคลองลำคลองสายประวัติศาสตร์ที่อยู่ในพระราชพงศาวดารที่รู้จักกันดีก็คือ การลอบโจมตีขบวนเรือของขุนวรวงศาธิราชนะครับ ซึ่งขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเป็นผู้ก่อการนะครับ แล้วคลองสระบัวนี้เองนะครับ ก็เป็นเส้นทางสัญจรมาตลอดสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ มีทั้งชุมชน ย่านตลาดที่อยู่ริมคลองนี้มากมายนะครับ ซึ่งปรากฏหลักฐานอยู่ในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ แต่น่าแปลกนะครับว่าพื้นที่ตรงวัดศรีโพธิ์เนี่ยจะไม่มีปรากฏอยู่ในเอกสารคำให้การว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นชุมชนอะไร หรือมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันดูนะครับว่า พื้นที่วัดศรีโพธิ์ตรงนี้ในสมัยในสมัยปลายอยุธยาเนี่ยเขาพูดถึงเอาไว้อย่างไรบ้าง
ตามรายงานของท่านพระยาโบราณราชธานินเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้รายงานเอาไว้ว่าพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีสองวัดติดกัน นั่นก็คือวัดศรีโพธิ์กับวัดพรหมกัลยาราม ชื่อวัดศรีโพธิ์เนี่ยนะครับก็เป็นชื่อที่เรารู้จักกันจากพระราชพงศาวดารนะครับในช่วงที่ศึกพม่ามาล้อมกรุงเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับในช่วงที่ใกล้จะเสียกรุงเนี่ยนะครับพงศาวดารก็ได้เล่าเอาไว้ว่า ขณะนั้นพม่ายกเข้ามาเผาพระที่นั่งพเนียดแล้วตั้งค่ายณพเนียดและวัดสามพิหารวัดมณฑป และตั้งล้อมรอบกรุง ฝ่ายข้างในกรุงนั้นเกิดโจรปล้นมิได้ขาดคนอดโซเป็นอันมากที่หนีเข้าไปหาพม่าก็เนืองๆแล้วพม่าทำตะพานข้ามทำนบรอเข้ามาขุดอุโมงค์รุ้งเชิงกำแพงและตั้งป้อมศาลาดิน ตั้งค่ายวัดนางปลื้ม ก่อป้อมสูงเอาปืนใหญ่ขึ้นยิง แล้วพม่ายกมาตั้งค่ายที่วัดศรีโพธิ์ การที่พม่าเข้ามาตั้งค่ายที่วัดศรีโพธิ์นี้นะครับเหมือนกับว่าทางกรุงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญในระดับที่คอขาดบาดตายกันเลยทีเดียวดังที่พระราชพงศาวดารระบุเอาไว้ว่า ฝ่ายข้างในกรุงให้ชักปืนปราบหงสาออกไปตั้งริมท่าทราย กระสุนแรกประจุดินน้อยต่ำไปถูกตลิ่ง ครั้นประจุดินมากขึ้น โด่งข้ามวัดศรีโพธิ์ไป และนี่ก็คือข้อมูลของวัดศรีโพธิ์นะครับซึ่งปรากฏชื่อเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา จากนั้นก็มีข้อมูลปรากฏว่าหลังเสียกรุงนะครับทั้งสองวัดนี้ก็คงจะมีสภาพที่ทรุดโทรมอย่างหนักนะครับจึงได้มีการบูรณะพื้นที่วัดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ชื่อว่าวัดศรีโพธิ์จนกระทั่งเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยทางราชการและคณะสงฆ์นะครับ ได้ประกาศให้รวมวัดศรีโพธิ์กับวัดพรหมกัลยารามเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ตั้งชื่อขึ้นใหม่ว่า วัดใหม่ศรีโพธิ์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
เมื่อดูจากพื้นที่ ของวัดใหม่ศรีโพธิ์เนี่ยเราเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากนะครับ อย่างตรงข้างหน้าเนี้ยถ้าเราเดินไปสุดตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นเขตพุทธาวาสซึ่งเป็นพระอุโบสถของวัดศรีโพธิ์ นะครับดูสิครับ กว้างทีเดียว แล้วก็เขตตรงนี้ก็เป็นเขตสังฆวาส ซึ่งความกว้างใหญ่ของพื้นที่เนี่ยก็น่าจะสอดคล้องกับ แผนที่ของท่านพญาโบราณราชธานินนะครับที่ระบุเอาไว้ว่า พื้นที่ตรงนี้แต่เดิมเนี่ยมีสองวัดอยู่คู่กัน ซึ่งก็คือวัดพรหมกัลยาราม และก็วัดศรีโพธิ์นะครับแต่ดูแล้วนะครับ ตอนที่พญาโบราณราชธานินมาสำรวจเนี่ย สภาพพื้นที่ตรงวัดศรีโพธิ์เนี่ยก็น่าจะแบบค่อนข้างจะยับเยิน นะครับ ยับเยินอาจจะไม่เหลือซากอะไร ปรากฏขึ้นมากมายนักยกเว้นตรงที่เป็นพื้นที่ของวัดพรหมกัลยาราม ซึ่งมีเจดีย์ในสมัยพระเจ้าบรมโกศ ปรากฏอยู่พร้อมทั้งอุโบสถที่ได้ทำการบูรณะใหม่นะครับ
ในส่วนของวัดพรหมกัลยารามเนี่ยนะครับ ไม่มีปรากฏชื่ออยู่ในเอกสารพระราชพงศาวดารนะครับ แต่ว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ได้มีการพบแผ่นหินจารึกภาษาไทย ตรงบริเวณโคนต้นยางใหญ่อายุนับร้อยปีนะครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้าประตูของวัดใหม่ศรีโพธิ์นี่แหละครับ ซึ่งจารึกนี้นะครับ ก็ได้เล่าเรื่องราวการสร้างวัดพรหมกัลยารามเอาไว้นะครับ
จารึกวัดศรีโพธิ์นะครับ ซึ่งเป็นจารึกที่เขาเขียนเอาไว้เป็นภาษาไทยเป็นอักษรไทยสมัยอยุธยานะครับ เขาก็จะเริ่มว่านะครับ สุภมัสดุ พุทธศักราช สองสองเก้าสอง นะครับ ซึ่งอยู่ในรัชกาลของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ ก็เขาก็บอกว่ามีพระอาจารย์องค์หนึ่งนะครับ มาแต่ปาก ปากใด เอาตรงตรงนี้ ลบเลือนไปแล้ว ปากใดนี้อาจจะหมายถึงปากใต้ก็ได้นะครับ ได้บำเพ็ญ บำเพ็ญเพลงธุระทั้งสองฝ่าย นะครับ แล้วก็ มีบุคคลนะครับที่ชื่อท้าว ท้าวพรหมกันดาร นะครับ มาเห็นนะครับ ก็เลยพิจารณาว่าที่เนี่ยยังมิได้เป็นขอบคันอาราม ทำแต่พระอุโบสถไว้ด้วยไม้ไผ่ ท้าวพรหมกันดารแจกนักว่าไม่จีรังวิถัง จึงมีใจเลื่อมใสศรัทธาวิริยะ ไว้เป็นนายกองทำการและได้ก่อรากพระอุโบสถเอาไว้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ ก็ทรงพระกรุณาให้เชิญเสด็จพระราช พระเขาเขาเขียนเอาไว้ว่าพระราชทางผนวดกรมขุนสุเรนพิทักษ์กับกรมขุนอนุรักษ์มนตรี กับพระเทพกับพระมงคลเทพมาเป็นประธานชุมนุมพระสัง ชุมนุมพระสงฆ์สามสิบรูปเป็นคณะปรกผูกพันธเสมานะครับ เมื่อวันจันทร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปีระกาเบญจศกพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบ เก้าสิบหก เนี่ยครับเขาได้เอ่ยชื่อเอาไว้นะครับ กรมขุนสุเรนพิทักษ์ นะครับ กับกรมขุนอนุรักษ์มนตรี นะนะครับ ตรงตรงชื่อตรงที่เขาระบุชื่อว่าวัดวัดพรหมกัลยารามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ กระเทาะพอดีเหลือแต่ตรงคำว่ากัลยารามไว้ในวรพุทธศาสนา แต่ก่อนหน้าแต่ตอนที่จารึกนี้สมบูรณ์อยู่เนี่ยก็เขาได้มีการสำเนาเอาไว้แล้วนะครับสำเนาเอาไว้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะครับ ก็จะเห็น จะก็เราก็จะเห็นประวัติการสถาปนาวัดนี้จากจารึกวัดใหม่ศรีโพธิ์นี้อย่างชัดเจน
ปัจจุบันนะครับแผ่นหินจารึกหลักนี้ติดอยู่ที่ผนังภายในพระอุโบสถของวัดใหม่ศรีโพธิ์นี่เองครับ แม้ในจารึกจะปรากฏชื่ออย่างชัดเจนว่าเป็นวัดพรหมกัลยารามนะครับแต่ผู้คนเนี่ยกลับนิยมเรียกชื่อจารึกหลักนี้ว่าเป็นจารึกวัดศรีโพธิ์ตลอดมานะครับเหมือนดังที่เมื่อครั้งอาจารย์นอณปากน้ำมาสำรวจวัดนี้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับก็ยังบันทึกเอาไว้ในหนังสือห้าเดือนกลางสร้างอิฐปูนและก็เรียกชื่อจารึกนี้ว่าจารึกวัดศรีโพธิ์อยู่ตลอด
ก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าแปลกใจนะครับ <laughs> ว่า ถ้าพื้นที่ ตรงที่โล่งๆอ่ะเป็นพื้นที่ของวัดศรีโพธิ์จริง แล้วก็พื้นที่ ที่เหลือซากอาคารโบราณสถานอยู่อ่ะเป็นพื้นที่ของวัดพรหมกัลยาราม และทำไมเมื่อครั้งที่ เมื่อครั้งที่ได้มีการบูรณะแรกๆเนี่ยถึงได้เลือกที่จะใช้ชื่อ วัดศรีโพธิ์เป็นหลักนะครับ แทนที่จะใช้ชื่อวัดพรหมกัลยารามนะครับ ซึ่งข้อสงสัยตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า คนที่เขามาบูรณะเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับชื่อวัดที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารมากกว่าครับ
ในสายตาของคนสมัย Ayutthaya เนี่ยนะครับเมื่อครั้งที่ยังไม่เสียกรุงเนี่ย วัดพรหมกัลยารามนะครับน่าจะเป็นวัดที่มีความสำคัญมากกว่าวัดศรีโพธิ์ที่อยู่ติดกันมากนักนะครับ เอกสารคำให้การชาวกรุงเก่านะครับปรากฏชื่อวัดพรหมกัลยารามเป็นหนึ่งในพระอารามหลวงนะครับโดยที่ไม่ปรากฏชื่อวัดศรีโพธิ์เป็นหนึ่งในนั้นเลย แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมคิดว่าวัดพรหมกัลยารามเนี่ย มีความสำคัญมากกว่าวัดศรีโพธิ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าชื่อวัดศรีโพธิ์เนี่ย มันดันไปปรากฏในพระราชพงศาวดารครับซึ่งเมื่อหลังจากกรุงแตกเนี่ยนะครับเมื่อได้มีการเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยามีการสำรวจวัดต่างๆว่าวัดแห่งนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรผมก็คิดว่า เมื่อคณะสำรวจเนี่ยได้มาเจอพื้นที่วัดศรีโพธิ์กับวัดพรหมกัลยารามเนี่ยเขาก็เอาชื่อที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเกณฑ์ไว้ก่อน นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อชื่อของวัดศรีโพธิ์ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารเขาก็เลยให้ชื่อวัดศรีโพธิ์เนี่ยเป็นหลักขึ้นมามากกว่าวัดพรหมกัลยารามครับ ปริศนาเรื่องของวัดศรีโพธิ์เนี่ยก็ยังไม่หมดไป นะครับผมก็ยังมีข้อสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเมื่อได้อ่านพระราชพงศาวดารนะครับในตอนที่บอกว่าข้างฝ่ายในกรุงเนี่ยชักปืนปราบหงสาออกไปตั้งอยู่ที่ริมท่าทรายแล้วก็ยิงไปที่วัดศรีโพธิ์นะครับ ครั้งแรกเนี่ยประจุดินน้อยยิงไปตกที่ตลิ่ง นะครับพอประจุดินมากขึ้น ลูกกระสุนปืนใหญ่ก็โด่งข้ามวัดศรีโพธิ์ไปเลย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับ เมื่อเราพิจารณาถึงระยะทางระหว่างท่าทรายนะครับ ซึ่งอยู่ตรงปากคลองประตูเข้าเปลือกเนี่ย กับตำแหน่งของวัดศรีโพธิ์กับวัดพรหมกัลยาราม ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในทุ่งขวัญด้านตะวันตกของคลองสระบัวเนี่ย เราถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งสองแห่งเนี้ย มันมีระยะทางที่ไกลมากๆเลยนะครับ ไกลจนไม่น่าเชื่อว่าปืนปราบหงสาจะมีพลานุภาพยิงได้ไกลถึงขนาดโด่งข้ามหลังคาวัดศรีโพธิ์ไปถึงขนาดนั้น แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนแรกที่สงสัยในเรื่องนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ท่านพระยาโบราณราชธานินน่ะก็เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ ในหนังสือตำนานกรุงเก่านะครับ ท่านพระยาโบราณนะครับ ท่านก็ได้เขียนเอาไว้ว่า พ้นท่ากลาโหมขึ้นไปถึงท่าทราย ที่ท่านี้มีทรายจริงด้วย ถ้าขุดลงไปไม่กี่มากน้อย ก็เป็นทรายทั้งพื้น ที่ท่าทรายนี้ พระราชพงศาวดารกล่าวว่า เมื่อศึกพม่ามาล้อมกรุงครั้งหลัง ข้างในกรุงให้ลากปืนปราบหงสาออกไปตั้งที่ท่าทราย ยิงค่ายพม่าที่วัดศรีโพธิ์ ยิงกระสุนแรกประจุดินน้อย ต่ำไปถูกตะลิ่ง ครั้นประจุมากขึ้น กระสุนออกสูงข้ามเกินวัดศรีโพธิ์ไป คำที่ว่าเอาปืนไปตั้งที่ท่าทรายยิงค่ายพม่าวัดศรีโพธิ์นั้นนะครับ วัดศรีโพธิ์ซึ่งชาวบ้านเรียกกันทุกวันนี้อยู่ในคลองสระบัว มีวัดอื่นบังหน้าทางไกลหลายสิบเส้น แต่วัดที่อยู่ตรงท่าทรายก็มีแต่ชื่อวัดวิหารทอง วัดอินทาราม วัดโรงค้อง มีชื่อวัดโพอีกวัดหนึ่ง ก็อยู่ตรงท่าสิบเบี้ยข้าม เห็นว่าบางทีอาจจะเรียกชื่อผิดไปก็ได้ ผมมาพิจารณาข้อความในพระราชพงศาวดารประกอบกับภูมิสถานที่ปรากฏบนแผนที่นี้นะครับ ผมคิดว่าพญาโบราณราชธานินน่ะท่านไม่เชื่อว่ากระสุนปืนใหญ่จากท่าทรายเนี่ยจะยิงไปถึงวัดศรีโพธิ์วัดนี้ได้ แต่ท่านก็เชื่อว่าในพระราชพงศาวดารเนี่ยอาจจะเรียกชื่อผิดไป แต่สำหรับผมเองเนี่ยเมื่อได้ลงพื้นที่ดู ผมเชื่อว่าพระราชพงศาวดารไม่ได้เรียกชื่อผิดหรอกครับ เพราะว่าวัดศรีโพธิ์ในความเข้าใจของคนสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ใช่วัดศรีโพธิ์ที่อยู่ในพื้นที่นี้ในปัจจุบัน แต่มันมีวัดศรีโพธิ์อีกวัดหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเป้าหมายของกระสุนปืนใหญ่จากท่าทรายครับ ผมคิดว่าไม่ว่าใครจะเรียกผิดหรือว่าจะมีการกะเกณฑ์อะไรผิดก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าภูมิสถานไม่สามารถที่จะโกหกเราได้ ดังนั้นวัดศรีโพธิ์ที่ปรากฏชื่อในพระราชพงศาวดารเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่ใช่วัดศรีโพธิ์ที่อยู่ติดกับวัดพรหมกัลยารามแห่งนี้ แต่เป็นวัดศรีโพธิ์อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในระยะทำการของปืนปราบหงสาที่ตั้งอยู่ที่ท่าทรายครับ
ครับนี่ก็คือข้อสงสัยของผมเกี่ยวกับวัดศรีโพธิ์นะครับ วัดศรีโพธิ์ที่ผมสงสัยว่าเป็นอีกที่หนึ่งเนี้ยอยู่ที่ใด เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนหน้านะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามกัน